สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พ่อเอ๋ก็มาแทนคุณแม่เจนนี่อีกแล้วนะครับวันนี้คุณแม่เจนนี่บอกขอคลิปของคุณพ่อเอ๋มาใช้ในช่องหน่อย วันนี้คุณพ่อเอ๋มาสนามบินสุวรรณภูมินะครับจะพามาดูว่ามีร้านอาหารอะไรน่าทานบ้างในสนามบิน อันดับแรกเราคือมา Magic Food Point นะครับเป็น food court ที่ คนมาสนามบินอ่ะส่วนใหญ่ชอบมาทานกันเพราะราคาถูก และก็ เราเคยทำคลิปไปแล้วนะครับว่ามันอยู่ค่อนข้างลึกลับ แต่หลายๆคนก็บอกเดี๋ยวนี้มันไม่ลึกลับแล้วมันหาง่าย แล้วเข้ามาดูครับมีขนม ร้านขนมก็อร่อยน่าทาน ตามมาด้วยวันนี้มีคนเยอะมาก มีอาหารเวียดนามนะครับ มีก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยา คนค่อนข้างเยอะเพราะว่าเป็นที่รู้จักของ กรุ๊ปทัวร์ต่างๆมากเรามีก๋วยจั๊บแม่บุญ อันเนี้ยพ่อเอ๋ไม่เคยทาน มีร้าน Noodle Garden ครับ ร้าน Noodle Garden เนี้ยเคยทานในห้างค่อนข้างอร่อยเลย แล้วก็ข้าวขาหมูจุฬาก็มีชื่อเสียงอยู่แล้ว ร้านสยามอิ่มอร่อย อันนี้พ่อไม่เคยทานเหมือนกันแต่ก็ดูน่าทาน แล้วมีร้านส้มตำมานะครับ อันนี้ร้านข้าวมันไก่ฮกลี้ เป็นร้านประจำของพ่อกับคุณแม่เลยเวลามาที่สนามบินสุวรรณภูมิแห่งนี้นะครับ เรามาดูก่อนมีร้านอะไร มีร้านเมจิกอร่อย ก็เหมือนเป็นร้านข้าวราดแกงนะครับ แล้วก็มี ร้านขายขนม มีร้านนี้ด้วยร้านขายผลไม้เหมือนรถเข็นผลไม้ทั่วไปแล้วข้างในก็เป็นร้านขายน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นร้านเดียวที่ขายน้ำในนี้พ่อเอกก็ซื้อน้ำเปล่าไปทาน นี่บรรยากาศภายใน food court นะครับ ก็จะเห็นโต๊ะค่อนข้างเยอะ อันนี้จะเป็นเมนูที่พ่อเอกทานประจำคือข้าวมันไก่ วันนี้สั่งเป็นข้าวมันไก่ย่างกับข้าวมันไก่ต้มนะครับ หลังจากนั้นเราขึ้นมาดูบรรยากาศภายในก่อนจะเข้า gate มีร้านอะไรบ้างนี่ร้าน Beef Monster เป็นร้าน เนื้อนะครับ อันนี้ร้านนี้อร่อยมาก มีสไตล์เป็นเคบับคล้ายๆเคบับอย่างหนึ่ง นี่ของพี่โตซิลิฟูนะครับ แล้วก็ตามไปด้วยร้านลีคาเฟ่ อันนี้ถ้าใคร เดินห้างบ่อยๆก็จะเห็นร้านลีคาเฟ่เปิดตามห้างใหญ่ๆหลายห้าง จะเป็นร้านอาหารจีนสไตล์ modern ครับ แล้วที่จะเห็นก็จะมีเกาะฮอปบาร์ ก็ อันนี้เป็นร้านใหม่พ่อเอกไม่เคยเข้าไปเหมือนกันไม่รู้ว่าเมนูมีอะไรมั่ง อย่างที่เห็นก็จะมีเป็นพวกแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายนะครับ แล้วร้านนี้มีอาหารมังสวิรัติด้วยชื่อร้านอะไรเนี่ย เดี๋ยวขอดูก่อน ไม่แน่ใจครับชื่อร้านอะไร แต่อ๋อมีผัดไทยไก่ด้วยมันไม่ได้มีแค่ มังสวิรัติอย่างเดียวนะครับ มีหลายๆอย่าง แล้วก็อาหารทั่วไปที่คนรู้จักคือแมคโดนัลล์ ที่นี่เราต้องสั่งจากตู้นะครับ แล้วเราก็ค่อย ออกไปรับของอยู่ด้านข้างๆแต่เราต้องสั่งจากตู้ ร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกที่เราเจอคือร้านคินนะฮะ ร้านคินนี่ อาหารอร่อยครับ พ่อเคยไปทานบนห้างใช้ได้เลยแหละ แล้วนอกจากนั้นก็จะมี เครื่องดื่มเป็นสไตล์ญี่ปุ่น เป็นโตเกียวบีนชื่อร้านเขาอะนะครับ อย่างที่เห็นร้านคินนี่จะเน้นหนักไปทางด้านสเต็ก ถัดจากร้านคิงก็จะเป็นร้าน Top 10 Thai Cuisine นะฮะเป็นร้านอาหารไทย ร้านหนึ่งที่ชาวต่างชาติค่อนข้างจะชอบมีร้าน Coffee Club ครับ ร้าน Coffee Club อันนี้พ่อเอ๋ไม่เคยทานเหมือนกัน แต่ก็ดูร้านใหญ่โต ร้าน Subway ครับ เป็นร้านประจำ โดยปกติพ่อจะทานเวลาจะกลับจากภูเก็ต แล้วก็มีตรงข้าม Subway ก็จะเป็นร้านสตาร์บัคครับบรรยากาศน่านั่งเหมือนกัน ข้างๆร้าน Subway กับตรงข้ามร้านสตาร์บัคก็จะเป็นร้านขนม อันนี้มันไม่ได้ขายแค่ขนมนะครับ มีขายอาหารด้วย อาหารค่อนข้างเยอะฮะ แล้วก็ร้านประจำเวลาเราก่อนเดินทางเราจะมานั่งทานกันคือร้าน S&P ครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำของครอบครัวเราเลย เพราะคุณแม่เจนนี่ชอบทานร้าน S&P มาก จะมีพวก ต้มยำกุ้งแม่น้ำเป็นต้นนะครับ ต่อมาเป็นร้านซูชินามะครับ ร้านบรรยากาศสวย มีเคาน์เตอร์บาร์ให้นั่งด้วยนะฮะ น่าจะเป็นสไตล์ซูชิ ปลาดิบไอ้พวกนี้นะฮะ ถัดมาก็จะเป็นร้านชามครับ ร้านชามนี่เป็นร้านน้องใหม่ที่ค่อนข้างจะดังเลย ตามห้างตามสนามบินทั่วไปมีร้านชามอยู่ทั่วทุกแห่งเลย ตามมาด้วยร้านไชน่าทาวน์ซึ่งก็ตามชื่อครับ จะเป็นอาหารจีนๆที่เราสามารถหาทานได้ตาม เยาวราชนะครับ ถัดมาก็เป็นเบอร์เกอร์คิงครับ สไตล์เบอร์เกอร์คิง ก็คือแฮมเบอร์เกอร์ อันนี้น้องพอชอบมากๆ ถัดจากร้านเบอร์เกอร์คิงก็จะเป็นร้านร่วมสมัย ก็คงเป็นร้านอาหารไทยอีกร้านหนึ่งนะครับ พ่อไม่เคยเข้าไปเหมือนกันแต่ ดูร้านก็น่าเข้าเหมือนกันว่าคราวหน้าต้องลองซะละ ถัดนั้นก็เป็น KFC ครับ อันนี้น้องพอชอบ ถ้าเราไปที่สนามบินน้องพอคงร้องกิน หลังจากนั้นเราก็ผ่าน ด่านตรวจสัมภาระกันนะครับ เราลงมาด้านล่างเพื่อที่จะเดินเข้าไปที่เกตแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าระหว่างที่เราเดินไปที่เกตเนี่ย เราจะมีร้านอาหารอันไหนบ้าง อันนี้คือสำหรับคนเดินทางนะ วันนี้พ่อเอ๋เดินทางไปภูเก็ต เพราะงั้นจะเป็นการเดินทางภายในประเทศนะครับ อันนี้เรามาเจอร้านช็อกโกแลตลอยก่อนเลย จากร้านช็อกโกแลตลอยเราก็จะเจอร้าน จิ๊บจิ๊บนะครับ ขายสไตล์ขนมปังสังขยา แล้วก็ยังมีแมคโดนัลล์ภายในด้วย ดีมากเลยแมคโดนัลล์ค่อนข้างใหญ่นะครับ จากแมคโดนัลล์เนี่ยเรามาเจอร้านAfter You ครับอ๋อเพิ่งทราบเหมือนกันว่า After You ขายในสนามบินแล้ว แล้วก็มีร้านขนมอีกเช่นเหมือนกันนะครับ เหมือนข้างนอกเลยนะขนมตรงนี้ แต่น่าจะเป็นขนมของฝากซะมากกว่าอาหารไม่น่ามีนะครับ แล้วก็มีร้านกาแฟเล็กๆอยู่ร้านหนึ่งถัดจากร้านนั้นก็จะเป็นร้าน คาเฟ่อเมซอนครับ <laughs> โอ้ย้ายจากในปั๊มน้ำมันมาขายในสนามบินแล้วนะครับคาเฟ่อเมซอน แล้วก็จะมีร้านไทยสตรีทฟู้ดครับ ก็น่าจะขายอาหารไทยสไตล์พวกผัดไทยอะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับ แล้วก็มีร้านมิสหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็ร้าน อิ่ม Rice and Noodle อันนี้เราอยู่ภายในใกล้จะถึง gate แล้วนะครับ แล้วก็จะมาเจอร้านคินอีกครั้งหนึ่ง เราไปมอง ก่อนที่เดินไปที่ gate ฝั่งนี้มีอะไรบ้าง เท่าที่ดูก็จะมีอะไรแค่ร้าน Coffee Club ครับ ร้าน Coffee Club ที่จะอยู่ใกล้ๆ gate แล้วก็จะมีอีก 3 ร้าน เราเดินมาตรงนี้มันจะใช้พื้นที่ในการทานอาหารด้วยกัน ก็คือร้านบอนชอน นะ ร้านบอนชอนนี้กับ มีร้านอะไรอีกนะ ที่อยู่ติดกันบอนชอนกับเบอร์เกอร์คิงครับ จะใช้พื้นที่ในการทานอาหารร่วมกัน เราสามารถซื้ออาหารจากเบอร์เกอร์คิงตรงนี้ แล้วก็ถัดจากเบอร์เกอร์คิงตรงนี้จะเป็นร้านบอนชอน ซึ่งจะเป็นเคาน์เตอร์ สั่งอาหารและรับอาหารแล้วก็ไปทานในส่วนพื้นที่ข้างๆ ถัดจากร้านบอนชอนก็เป็นร้านโกฮอปบาร์นะฮะ เป็นร้านเปิดใหม่ซึ่งเป็นที่คนรู้จักกันค่อนข้างเยอะ อันนี้เราดูเมนูกันนะครับ หน้าตาเมนูเป็นยังไงบ้าง ข้างๆร้านโกฮอปบาร์เนี่ยก็จะเป็นลอสันนะฮะ เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตก่อนที่จะเดินเข้า gate ใครขาดเหลืออะไรก็สามารถแวะซื้อได้ อันนี้จะเป็นตู้น้ำของลอสันเลย ใหญ่มาก ฝั่งตรงข้ามของร้านลอสันก็จะเป็นร้านบูธครับ ร้านบูธที่ใครต้องการยาดมยาอมยาหมองที่สามารถซื้อได้ แล้วก็ตรงนี้ถัดมา ก็จะเป็นร้านไชน่าทาวน์เหมือนข้างนอกเลยร้านเดียวกัน แต่ที่พ่อเอ๋ชอบคือร้านกอเรียจีนครับเป็นร้านกาแฟที่พ่อเอ๋กับแม่เจนนี่ชอบมากแต่ว่าหาทานได้ยากมากๆ เราจะเดินทางไปที่ gate กันแล้ว อันนี้ ร้านกอเรียจีนเป็นร้านสุดท้ายก่อนที่จะถึง gate ที่เราจะไปกันนะครับ แต่ว่าด้านขวานี้ก็ยังมีร้านขายอาหารเล็กๆ เป็นซุ้มเล็กๆอยู่ โอ้ ก็จนถึงก่อนหน้า gate ตอนนี้ทันสมัยได้เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีนะฮะร้านอาหารพวกนี้ นะ เรามาถึง gate ของเราละ เดี๋ยวเราจะเดินไปชมก่อนว่าเราต้องขึ้นเครื่องที่ไหนเวลากี่โมงนะฮะ วันนี้คุณพ่อเอ๋ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆที่มารับชมคลิปของคุณพ่อเอ๋นะครับ แล้วยังไงเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ภูเก็ตกัน แล้วจะไปดูว่าเราจะไปพักที่ไหนและมีอะไรให้ดูกัน วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ และอย่าลืมกด Subscribe ช่อง JanyGoRound ด้วยครับ สวัสดีครับผม